สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักของน้ำนะคะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วเป็นประจำในรายการ Coming Soon นั่นเองค่ะ พร้อมกับโปรแกรมหนังอัปเดตฉ่ำๆมาให้คุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะคะ บอกเลยว่าสัปดาห์นี้นะคะ หนังแต่ละช่วงนั้นมีแต่ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ฟอร์มโตกันทั้งนั้น น่าดูน่าติดตามกันมากๆด้วย ห้ามพลาดเลยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วงั้นเราไปลุยกันที่ช่วงแรกกันก่อนเลยดีกว่ากับช่วงนี้ Next Change ค่ะ มาเริ่มช่วงแรกนี้ด้วยการกลับมาอีกครั้งของกรูและลูซี่ค่ะรวมไปถึงลูกสาวของพวกเขานะคะไม่ว่าจะเป็นมาโก้อีดิทและก็แอกเนสและที่ขาดไม่ได้เลยนะคะนั่นก็คือเหล่าลูกสมุนมินเนี่ยนตัวเหลืองตัวจี๊ดนั่นเองค่ะและในภาคนี้นะคะจะมีสมาชิกใหม่มาเพิ่มกันด้วยนะคะนั่นก็คือกรูจูเนียร์ลูกชายคนเล็กของบ้านในขณะที่พวกเขานั้นกำลังมีชีวิตครอบครัวที่มีความสุขนะคะถึงแม้ว่าจะป่วนนิดหน่อยจากสมาชิกใหม่แต่อีกด้านหนึ่งค่ะพวกเขาก็กำลังหนีจากการคุกคามจากแม็กซิมเลอมาลและวาเลนติน่าแฟนสาวกรูต้องรับมือทั้งสองฝั่งกันเลยค่ะที่นี้ทั้งทางครอบครัวแล้วก็วายร้ายใหม่นอกบ้านด้วยจะแสบจี๊ดขนาดไหนไปดูกันนะคะใน Despicable Me 4 Mr. แสบร้ายเกินพิกัด 4 ค่ะ Despicable Me 4 Mr. แสบร้ายเกินพิกัด 4 พากย์เสียงโดย Steve Carell Kristen Wiig Miranda Cosgrove และ Steve Coogan กำกับโดย Chris Rono และ Patrick Delage เริ่มฉาย 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ ต่อกันด้วยหนังแนวไซไฟอวกาศโรแมนติกฟอร์มยักษ์เรื่องแรกของไทยนะคะกับการทุ่มทุนสร้างที่สุดแห่งปีทั้งซีนบนยานอวกาศและสถานีอวกาศแบบสมจริงแล้วก็ยังได้ดูคู่จิ้นสุดปังเจ้าของ #ฟรีนเบกกี้มาร่วมแสดงนำกับเรื่องราวของโลกคู่ขนานและบทพิสูจน์ของความรักของลินรดานักบินอวกาศและแคทนักดำน้ำที่สื่อถึงกันได้แม้ว่าจะอยู่ห่างไกลกันหลายพันล้านกิโลเมตรจากใต้มหาสมุทรสู่ดาวยูเรนัสนั่นเองนะคะรอติดตามกันได้ค่ะในยูเรนัส 2324 ค่ะ ยูเรนัส 2324 นำแสดงโดยสโรชาจันกิมฮะและรีเบคก้าแพทริเซียอาร์มสตรองกำกับการแสดงโดยธนดลนวลสุดเริ่มฉาย 4 กรกฎาคมนี้ค่ะ มาที่ช่วงตัวอย่างหนังใหม่กันสักหน่อยนะคะกับ action comedy เรื่องนี้กับการกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งของสองขาใหญ่แห่งฮอลลีวูดอย่างจอร์จคลูนีและก็แบรดพีทนั่นเองค่ะเรื่องราวของแจ็คกับนิกนะคะเขาเนี่ยมีอาชีพสีเทาๆซึ่งนั่นก็คือการเป็นนักแก้ปัญหาค่ะและทั้งคู่นะคะถูกจ้างให้มาเก็บกวาดคดีอาชญากรรมใหญ่คดีหนึ่งแต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่รู้มาก่อนนะคะว่าจะต้องมาเจอกันงานนี้ก็เลยต้องร่วมมือกันอย่างไม่เต็มใจค่ะและในระหว่างนั้นนะคะก็เกิดเหตุการณ์บานปลายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นจะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างไปดูจากตัวอย่างกันได้เลยนะคะใน Whoops สองข่มคู่แสบมหากาฬค่ะ Wolves สองคมคู่แสบมหากาฬนำแสดงโดยจอช คลูนี แบรด พิตต์ เอมี่ ไรอัน และออสติน อบรามส์กำกับการแสดงโดยจอห์น วัตส์เริ่มฉาย 19 กันยายนนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะปลายปีเจอกันแน่นอนกับทอมฮาร์ดี้นะคะซึ่งเป็นแฟนของน้ำเอง <laughs> ในแฟรนไชส์ภาคที่ 3 กับ Venom The Last Dance นั่นเองค่ะ ซึ่งในภาคนี้นะคะก็จะเป็นเหตุการณ์ต่อจากภาคพิเศษท้ายเรื่อง Spider-Man No Way Home นั่นเอง ที่เอ็ดดี้กับ Venom นะคะถูกดูดไปไปมาๆระหว่างโลกมนุษย์ และก็บ้านเกิด Venom ในขณะเดียวกันนะคะในโลกมนุษย์พวกเขาก็ถูกตำรวจตามไล่ล่าอยู่ แค่นั้นยังไม่พอนะคะก็ยังมีพรรคพวกจากบ้านเกิด Venom ตามมาไล่ล่าพวกเขาอีก งานนี้เนี่ยรับศึกหนักกันแบบคูณ 2 ไปเลยนะคะ จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้ใน Venom The Last Dance Venom มหาศึกอสูรอหังการค่ะ Venom The Last Dance Venom มหาศึกอสูรอหังการนำแสดงโดยทอม ฮาร์ดี้ จูโน่ เทมเพิล ชิวิเทล เอจีโอ4 และคลาร์ก แบกโกกำกับการแสดงโดยเคลลี่ มาเชล เริ่มฉาย 26 ตุลาคมนี้ค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะไปดูกันที่หนังเข้าฉายประจำสัปดาห์กันสักหน่อยค่ะ เริ่มต้นกันที่ Day One ของโลกที่ถูกอสุรกายนอกโลกบุกรุกรานทำให้ทั้งโลกนั้นต้องอยู่อย่างเงียบๆแต่ไม่สงบค่ะ ไปย้อนดูเหตุการณ์กันสักหน่อยนะคะว่าวันแรกนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างที่มหานครนิวยอร์กเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียง และผู้คนพลุกพล่าน แต่ต้องมาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด ทุกคนนั้นต่างต้องหนีเอาตัวรอด พร้อมกับเปิดโหมด mute ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่ามีเสียงเท่ากับตายนั่นเอง ใครที่เคยสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ภาคนี้เราได้รู้กันแน่นอนใน A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่ 1 ค่ะ A Quiet Place Day One ดินแดนไร้เสียงวันที่ 1 นำแสดงโดยลูปิต้า เอ็นยองโก โจเซฟ ควิน อเล็กซ์ วูฟ และไจมอน ฮอนซู กำกับการแสดงโดยไมเคิล ซานโนสกี้ฉายแล้ววันนี้ค่ะ ส่วนเรื่องนี้นะคะเป็นหนังแนว Real Footage ค่ะ กับการเล่าเรื่องราวทั้งในและก็นอกสังเวียนของนักมวย 4 รุ่น ที่ชีวิตนั้นเลือกอะไรไม่ได้ นอกจากเลือกที่จะสู้ ผ่านเรื่องราวของสมเหมาเพชรประกายจันทร์นักมวยรุ่นเด็ก พลายเงินสิทธิ์สอนพิชัยนักมวยวัยรุ่น เพชรดำเพชรยินดีกับช่อฟ้าพอแสงเทียนน้อยนักมวยวัยฉกรรจ์และวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนักมวยรุ่นใหญ่นั่นเองค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกันได้นะคะในสังเวียนมวยรอง Fifth Round ค่ะ สังเวียนมวยรอง Fifth Round นำโดยสมเหมาเพชรประกายจันทร์พลายเงินสิทธิ์สอนพิชัย และเพชรดำเพชรยินดีอะคาเดมี่กำกับโดยระวีพิริยะพงศักดิ์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ และอีกเรื่องนะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก photobook ในปี 1968 ของตากล้องชื่อดังแดนนี่ไลออนค่ะ ซึ่งโครงเรื่องนะคะก็จะเกิดขึ้นในยุค 60 ช่วงเวลาแห่งความขบถในอเมริกา เรื่องราวของเบนนี่ค่ะที่เข้ามาร่วมในแก๊งมอเตอร์ไซค์แห่งมิดเวสต์ที่มีชื่อว่า Vandals โดยมีจอห์นนี่เป็นผู้นำกลุ่มที่น่าเกรงขามนั่นเองค่ะ การเดินทางไปทั่วประเทศนะคะทำให้มีคนนอกนั้นมาเข้ากลุ่มมากขึ้น และก็ทำให้ภาพของแก๊งนี้เนี่ยกลายเป็นแก๊งอันธพาลจนเปลี่ยนวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่มดั้งเดิมค่ะ เรื่องนี้นะคะได้ออสตินบัตเลอร์ค่ะมารับบทเป็นเบนนี่ด้วยใน The Bike Riders ค่ะ The Bike Riders นำแสดงโดยโจดี้คอร์เมอร์ ออสตินบัตเลอร์ ทอมฮาร์ดี และไมเคิลแชนนอนกำกับการแสดงโดยเจฟนิโคลส์ฉายแล้ววันนี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ โปรแกรมหนังสัปดาห์นี้แต่ละช่วงนี้ฟอร์มใหญ่อย่างที่น้ำบอกเอาไว้จริง ๆ ใช่ไหมล่ะคะ ชอบเรื่องไหนก็อย่าลืมปักหมุดวันรอกันได้เลยนะคะ แต่ถ้ามีอัปเดตเปลี่ยนแปลงแล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องกลัวพลาดกันเลยค่ะ เพราะว่าน้ำจะเอามาแจ้งคุณผู้ชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนในรายการ Coming Soon ของเรานั่นเอง ที่นี่เวลาเดิมทุกๆช่องทางกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น True Film 1 True Film 2 แล้วก็ True Movie Hits นะคะสำหรับวันนี้เวลาของเราก็หมดลงอีกแล้วละค่ะ ไว้กลับมาเจอกันได้ใหม่นะคะน้ำและทีมงานทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ